บรรดาอิหม่ามต่างๆไม่ว่าจะเป็นอบูฮานีฟะห์เจ้าของมัซฮับอบูฮานีฟะห์นั่นก็คือฮานาฟียะห์อิหม่ามมาลิกเจ้าของมัซฮับมาลิกียะห์อิหม่ามอัชชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์เจ้าของมัซฮับชาฟีอียะห์และอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลเจ้าของมัซฮับอันฮัมบาลียะห์บรรดาบรรพชนเหล่านี้บรรดานักวิชาการเหล่านี้อยู่ในสามร้อยปีแรกท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัสแค่เพียงท่านเดียวท่านคือปราชญ์ที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์บรรดานักวิชาการได้มองว่าอิมามุดารินฮิจเราะห์เป็นอิหม่ามที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ท่านชื่อมาลิกบินอานัสบินมาลิกตระกูลของท่านมาจากเมืองเยเมนนั่นก็คือซูอัสบะห์ท่านเกิดในปีที่เก้าสิบสามบางท่านบอกว่าปีที่เก้าสิบแห่งฮิจเราะห์ศักราชนั่นก็คือปีเดียวที่ท่านเกิดท่านอานัสบินมาลิกได้เสียชีวิตนั่นก็คือผู้ที่ดูแลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยิ่งท่านอิหม่ามมาลิกท่านมีหนังสือเล่มหนึ่งนั่นก็คือกิตาบุลมุวัตตะอันอิหม่ามมาลิกเป็นหนังสือที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม